น่าอยู่นะครับผมฝากด้วยครับ
อ่า จบไปที่เรียบร้อยแล้วเอาขอเสียงให้คนเต๋าอีกหนึ่งครั้งค่ะ อ่า อ่ะนะคะ โอ้โห นะคะแน่นอนเลยทีเดียวนะคะว่าคุณเต๋าไม่ได้มาแค่นี้อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเมื่อสักครู่นี้แอบคุยกับคุณเต๋าหลังไมค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเนาะว่าได้เดินช้อปปิ้งบริเวณนี้หรือยังนะคะแต่ก่อนอื่นขอถามนิดนึงค่ะคุณเต๋าอยากถามว่าไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวของคุณเต๋านี้แบบไหนคะ
ไลฟ์สไตล์นะครับ
ค่ะ
ของผมก็ เขาเรียกว่าอะไรแล้วแต่งานครับ
แล้วแต่งานด้วย
อยู่บ้านก็จะแบบ ใส่กางเกงตัวเดียว
ใส่กางเกงตัวเดียวนะคะ
ฮะ
อ่า
ออกมาข้างนอกก็ใส่เสื้อหน่อยนึง
โอ
ถ้ามางานก็
้
แต่ละงานว่าเขาจะธีมอะไรอย่างวันนี้สีแดงใช่ไหมก็ใส่สีแดงมา
ค่ะ แล้วแต่ธีมงานเนาะจริงๆแล้วบอกไลฟ์สไตล์ของเราก็ตามสถานการณ์เลยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อยู่ที่ความชอบของเราด้วย
ค่ะ
เพราะคนเราชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะก็ผมก็จะเน้นใส่กางเกงยีนนะส่วนใหญ่
อืม อ๋อ
ชอบใส่กางเกงยีนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอันนี้ก็ mix and match ได้ดีเลยทีเดียวนะคะแล้วถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าเกิดเวลาเลือกเสื้อผ้าเนี่ยเราจะ
ครับ
mix and match ได้อย่างไรบ้างอะ
ก็อย่างแรกมันต้องดูสีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คู่สีว่าแบบสีนี้มันจะเข้าสีอะไร
อืม
อย่างสีเขียวไปกับสีเหลืองก็ได้อย่างเงี้ยเข้านะฮะ
อ่า
หรือว่า
ค่ะ
จะ เขาเรียกว่าอะไรมันแต่มันก็ขึ้นอยู่ความชอบด้วยแหละมันก็แบบ
ใช่ใช่
บางที
ค่ะ
มันอาจจะไม่เข้าสำหรับเราแต่อาจจะเข้าสำหรับคนอื่นก็ได้อะไรเงี้ยฮะก็อยู่ที่ความชอบด้วยแล้วก็
อืม อืม
ถามคนที่ไปซื้อด้วยนะครับ
<laughs> เออเนาะหาเขาไปซื้อด้วยว่าเฮ้ยมันเข้ากับเราหรือเปล่า
ครับ เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผม
เออ ไม่ใช่เราตัดสินใจเองแล้วแบบว่า
บางทีตัดสินใจเองปุ๊บคนอื่นมองแบบเฮ้ย
เนาะ
อะไรเงี้ยครับ
อ่ะโอเคค่ะนะคะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยว ก่อนที่คุณเต๋าจะจากกับเราไปนะคะเดี๋ยวเราจะมีการเล่นเกมสักนิดนึง
อ่า
นะ
ได้เลยครับ
เพื่อแจกของรางวัลให้กับแฟนคลับนิดนึง